Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. I
สวัสดีครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับ วันนี้นะครับผมจะเป็นอาจารย์สอนคำนวณนะ ครับ ก็จะพามาดูนะครับกิจกรรมใหม่เนี่ยนะครับรวมถึงกิจกรรมปัจจุบันเนาะที่มีนะครับ พร้อมกับนะครับแนะนำนะครับว่าเล่นยังไงให้มันคุ้มเล่นยังไงไม่ให้ขาดทุนนะฮะเพราะว่าถ้าเล่นไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> ขาดทุนเยอะอยู่นะ <laughs> ครับ ก็จะเป็นกิจกรรมตัวบอลลูนเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราต้องไปใช้เพชรในการซื้อตั๋วลงดัน ใช้เพชรในการซื้อ quest ซ้ำนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปให้นะครับ ว่าควรทำอะไรบ้างต่อวัน แล้วก็ควรใช้เพชรยังไงให้คุ้มที่สุดนะครับ รวมถึงบอกกิจกรรมทั้งหมดที่อัปเดตเข้ามาสุดและของสัปดาห์นี้นะฮะโอเค เดี๋ยวช่วงแรกเราไปดู กิจกรรมทั้งหมดที่มีณตอนนี้ก่อนเลยดีกว่าเนาะแบบง่ายๆนะครับ มาถึงเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอะไรนะฮะอันนี้มีอยู่แล้วนะครับ เป็นส่วนของ e f i t เนาะมาประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับ เกือบครึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็อันนี้ ตัว quest นี่ก็คล้ายๆกับตัวบอลลูนเหมือนกันนะครับลูกโป่งเนี่ยนะครับ ก็กิจกรรมพวกนี้ก็คือแบบว่า ทำรายวันเนาะแล้วก็มีจำกัดแล้วก็สามารถสะสมตัว quest ที่เราทำไว้ก่อนหรือทำเกินไว้ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราค่อยไปลงลึกในส่วนของตัวลูกโป่งนะครับโอเค ต่อมานะครับ กิจกรรม collab นะครับ อันนี้ก็คือแจก4ดาวเนาะนะครับ แจก4ดาวนะครับน้องอัพธาตุแสง login 7 วันได้1ตัวนะครับ ได้แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นกิจกรรมของ collab เหมือนกันนะครับ เป็นทำ quest เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นทำ quest ทั้งหมด 15 วันนะครับ สามารถทำได้ภายใน 30 วัน อันนี้ก็ผ่านมาประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับ <laughs> โอเค ต่อมานะครับ อันนี้ก็ทำ quest แล้วก็เอาของมาแลกครับ บอกเลยว่าอันนี้คุ้มมากเลยนะ กิจกรรมนี้คือแจกเยอะมาก มาถึงนี่แจก 150 ใบนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เห็น GM บอกว่าของเซิร์ฟ NA หรือเกาหลีไม่มีนะ ไม่มีแจก 150 ใบแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเขาก็ มีของมอบให้กับชาว global พวกเราเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ไม่ใช่แค่สกอร์ส้มนะครับ ตัว quest อันนี้เนาะนะครับ ที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือเดวิมอนนะครับ แต่มาเป็นในเดวิมอนแบบ ตัวเฉพาะตัว collab เท่านั้นเนาะที่ใช้ได้นะครับ คล้ายๆวันพันแมนเลยนะครับ ก็อันนี้เจ๋งจริงๆนะครับ บอกเลยว่าแนะนำนะครับ ควรมีตัว collab สักตัวหนึ่งอย่างน้อยก็ฮาราลินเนาะนะครับ จะได้เอาพวกนี้มาอัพได้นะครับ เป็นประโยชน์นะครับ โอเคนะครับ ต่อมามีไหมนะครับ ก็มีตัวส่งก็ ส่ง quest guild นะครับ เหมือนเดิมนะครับ โอเค มาคอนเทนต์หลักของเราดีกว่านะครับ ก็จะเป็นตัวนี่เลยรางวัลเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ในลูกโป่งนะครับ เล่นบิงโกลูกโป่งงานปาร์ตี้นะฮะโอเค นะครับมาเรามาดูกันว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรทำอะไรมากบ้างเนาะนะครับแต่ถ้าอยากแนะนำที่สุดเลยนะครับ เติมพาร์ทนะครับเพราะเกมนี้เติมพาร์ทได้ของเยอะจริงฮะโอเคนะครับก็ถ้าเติมแล้วเติมเกมประมาณ200 บาทนะครับโอเคนะครับ quest แรกเนาะก็วิถีเติบโตนะครับก็เหมือนกับอีฟิตเลยแต่อันนี้ลง6รอบนะครับได้ นะครับ5แต้มมีพาร์ทได้10แต้มเนาะนะครับต่อวันก็30แต้มนะครับ ต่อมาก็โถง essence โถง essence ที่ดีหน่อยนะใช้แค่3แต้มนะครับโอเคแล้วก็ได้ทั้งหมด5รอบเลยนะครับวันหนึ่งนะครับส่งกองกำลังเนี่ยพวกนี้เนาะนะครับหลักๆแล้วนะครับที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นเติบโตกับ essence นี่แหละนะครับที่อยากจะแนะนำให้ทำให้ครบต่อวันนะครับโอเคมาเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยให้ลงต้องหลายรอบนะครับเราควรจะใช้เพชรยังไงให้คุ้มที่สุดนะครับป่ะ นะครับอันนี้ผมลองคำนวณมาเบื้องต้นให้แล้วนะครับก็มาถึงเติบโตนะครับผมแนะนำนะครับใช้เพชรซื้อนะครับแค่2ขั้นก็พอนะครับ150พอซื้อปุ๊บมันจะได้12ใบนะ12รอบในการเข้าซึ่งมันขาดอีก6นะครับเพื่อให้ได้3เซตนะครับหรือ18รอบเนาะนะครับอีก6เอาจากไหนนะครับบอกเลยว่าให้เอาตั๋วจากที่เราไปลง quest ซ้ำมานะครับลงเนาะนะครับเดี๋ยวอธิบายตรง quest ซ้ำด้วยว่าใช้เพชรเท่าไหร่เนาะโอเคอันนี้คือเติบโตนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับต่อไป essence นะครับโถง essence นะครับไครอสนะฮะแนะนำนะครับเบื้องต้นนะครับสุดเลย นะครับทำไมถึงแนะนำให้สุดอันเนี้ยนะครับเพราะว่ามันจะมีแค่อันเดียวที่3ตัว3รอบได้ ใช้ทั้งหมด200แต้มนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าที่หน้า quest เมื่อกี้นะครับ essence เนี่ยนะครับลง3รอบได้10แต้มแต่เติบโตเนี่ยต้องลง5รอบนะครับถึงจะได้10แต้มนะครับผมว่ามองว่า essence เนี่ยกดสุดไปเลยนะครับแต่ว่าเรากดสุดแล้วเนี่ยมันก็ยังขาดอีก3อันเนาะก็เหมือนเดิมครับใช้ตั๋วนะครับโอเคนะครับก็ลง quest ซ้ำเอานะครับใช้เพชรเมื่อกี้ใช้เพชรเท่าไหร่ มันจะอยู่ที่305ไม่ใช่450ครับถ้ากดสุดเลยเนาะ450นะครับเดี๋ยวเรามาบวกทีหลังด้วยนะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่ละต่อมานะครับ quest ซ้ำนะครับ มา quest ซ้ำนี่ก็ซื้อได้นะครับจะซื้อได้ทั้งหมด3รอบนะครับแนะนำให้ซื้อ2รอบนะครับรอบแรกจะเป็น150รอบที่2จะเป็น300นะครับ ต่อรอบนึงเนี่ยเราจะได้ถ้าเราไปลง quest ซ้ำที่เป็นตั๋วเนี่ย ตั๋วลงดันเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด5ใบนะครับก็คือนะครับ20แล้วก็วันหนึ่งเขาให้20แต้มด้วยนะก็เท่ากับว่าวันหนึ่งนะครับเราจะได้ทั้งหมด60แต้ม60แต้มมาแลกเป็นตั๋วลงดันได้ทั้งหมด15ใบนะครับโอเคก็เหลือๆนะครับเหลือเมื่อกี้เรา ต้องใช้6บวก3ใช้ไปแค่9ต่อวันเองนะครับโอเคก็เหลือนะครับหรือวิธีหนึ่งนะครับมันจะมีตัว quest ซ้ำด้วยนะครับ quest ซ้ำเนี่ย อยู่ไหน ซึ่งวันหนึ่งมันให้ทำเยอะมากนะครับเนี่ยลงเพชรซ้ำนะครับวันรอบหนึ่งเนี่ย15นะครับแล้วสูงสุด3เซตนะครับก็วันละ45รอบนะครับผมแนะนำนะครับ วันหนึ่งเนี่ยถ้าเรากดเพชรอย่างที่ผมบอกมามันไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่ามันจะมีวิธีหนึ่งแต่ผมไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับเนี่ยคอนทาน่านะครับ ซึ่งผมก็ลองทำแล้วแต่รู้สึกคิดแล้วไม่คุ้มนะครับเนี่ยลงอันนี้นะฮะเนี่ยได้ EXP กับตัวเศษนะครับใครที่ยังไม่ปลดเวล70มาทำอันนี้ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าลงครั้งนึงเนี่ยมันจะใช้แค่1แต้มนะครับในการแลกนะครับรอบ quest เนี่ยนะครับบอกเลยได้ quest รัวๆเลยนะครับแต่ผมมองว่าไม่คุ้มนะเพราะว่า ผมเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังจำเป็นต้องลงดันหาของกันอยู่เนาะอย่างผมเนี่ยต้อง craft อุปกรณ์ประดับนะครับ เนี่ยผมต้องไปลงเติบโตอีกนะฮะเนี่ย พวกเนี้ยนะครับเนี่ยผมยังขายเยอะเลยนะครับผมก็เลยมองว่าตั๋วลงดันดีกว่านะครับคุ้มกว่า นะครับอันนี้คือในเรื่องของการใช้เพชรนะครับต่อมานะครับ ในเรื่องของการคำนวณนะฮะ นะครับเรามาดูเฉลยกันว่าเราใช้เพชรไปเท่าไหร่ แล้วเราจะคุ้มกับที่เราได้นะครับมาหรือไม่นะฮะ นี่นะฮะ ก็เมื่อกี้นะครับ quest ที่เราใช้เพชรที่เราใช้ไปทั้งหมดเนาะในการทำต่อวันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมบวกให้ไหนๆก็เอาเครื่องคิดเลขมานานแล้ว นะครับอ่ะนะครับเราใช้ไป150จากการซื้อ เติบโตเนาะนะครับแล้วเราก็ใช้450จากการซื้อ Essence นะครับถูก Essence แล้วเราก็ซื้อจาก quest ซ้ำ นะครับอีกเท่าไหร่ อีก405เฮ้ยใช่ป่ะ450อีก450นะครับทั้งหมด เราใช้เป็นทั้งหมดต่อวันนะ 1,050 บาทนะฮะ 1,050 เพชรนะครับอ่ะนะครับ 1,050 เพชร นะฮะวันนึงไม่ใช่กระดานนึงเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด 3,000 เพชรนะครับแต่ว่าเราต้องกด มันมีทั้งหมด16ช่อง16ช่องเนี่ยช่องละ20แต้มนะครับมันรวมแล้วมันจะใช้ งงละไม่ใช่มันจะใช้วันละ320นะครับเดี๋ยวเราจะเอาแต้มที่เราได้ต่อวันเนี่ยไปหารเนาะนะครับแล้วก็มาคูณจำนวนเพชรที่เราใช้นะครับมาต้องบวกแต้มเนาะนะครับบวกแต้มนะครับโอเคอันแรกนะครับเราได้30นะครับแล้วก็ได้ essence อีก50นะครับแล้วก็ได้ส่งกองกำลังนะฮะอีก7นะครับเพราะว่าวันหนึ่งเราจะได้แค่3รอบเท่านั้นแหละนะครับก็รายสัปดาห์7แต้มเนาะแล้วก็รายวันวันละ2นะครับก็เฉลี่ยแล้ววันละ3นะครับ ก็แนะนำก็วันหนึ่งก็7แต้มแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็บวกนะครับบวก quest ซ้ำนะครับผมแนะนำว่าก็เราได้ฟรีมา20ใช่ไหมแล้วก็ซื้ออีก2มันก็จะเป็น10 60 60นี่ได้15รอบเนาะก็บวกไปอีก5นะครับ บวกไปอีก5นะครับ เราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ92เนาะผมไม่ได้บวกฟิลไปด้วยนะเพราะว่าวันหนึ่งผม ไม่ค่อยได้เล่นเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ทั้งวันอะเมื่อก่อนนะ โอเควันหนึ่งเราได้92แต้มนะครับ แล้วเราก็เอา350นะครับไอ้320ตั้งนะครับ หาร92นะครับ มันจะตกอยู่ที่ 3.47 หน่วยเนาะนะครับแล้วเราก็เอาอันเนี้ยไปคูณกับเพชรที่เราเสียไปนะครับ อ่ะ เท่ากับเนี่ยทั้งกระดานเนี่ยเราใช้เพชรไปทั้งหมดนะครับ365ไม่ใช่306 3,652เนาะ นะครับเท่ากับเราขาดทุนเพชรไปทั้งหมด650นะครับ อ่ะแต่เราได้อะไรมาบ้างนอกเหนือจากเพชร เราได้ หินขัดเกลา เราได้อะไรศิลาสวงสวรรค์ ผมมองว่า600เพชรที่เราเสียไปแค่นี้ผมว่าก็คุ้มแล้วนะครับ ผมว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับเพชรที่เราเสียไปเนาะก็จะประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ใครมีความคิดเห็นไงหรือผมคำนวณตัวไหนผิดนะครับก็มาแนะนำกันได้นะครับแต่อย่างที่แนะนำเนาะนะครับก็ ประมาณนี้แหละเพื่อเราจะได้ไม่ต้องใช้เพชรเยอะผมเชื่อว่าตอนนี้เราน่าจะเติมมันไม่เยอะเท่าไหร่แล้วแหละใครเดี๋ยววันนั้น stream ให้โหวตกันรู้สึกมีแต่สายเติมพานแหละ <laughs> นะครับโอเคก็กิจกรรมของตัวบอลลูนแล้วก็ของสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ตามฝากกดติดตามไปด้วยนะครับมีคอมเมนต์อะไรอยากถามอะไรอยากให้ทำคลิปอะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย